สวัสดีจ้าวันนี้มาพบกันกับช่องน้องระพีนะคะพี่ๆนะวันนี้มาใน EP 125 นะคะพี่ๆนะวันนี้มาจัดโปรโมชั่นให้นะคะพี่ๆนะ3รายการ 1,000 บาทนะคะพี่ๆนะ400 บาททุกรายการเลยนะคะจัดโปรโมชั่นให้สำหรับช่องน้องระพีวันนี้เลยนะคะพี่ๆท่านใดที่ติดตามนะคะจัดโปรโมชั่นให้3รายการ 1,000 บาทเลยนะคะพี่ๆนะ วันนี้ก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆมีประมาณ30รายการมีมาให้พี่ๆเลือกชมนะคะนี่นะคะชุดนี้เลยนะคะบอกเลยว่าสวยๆเด็ดๆแจ่มๆทุกรายการเลยนะคะพี่ๆนะถูกใจรายการไหนให้รีบทักรีบโทรกันเข้ามานะคะพี่ๆเพราะว่ามีแค่30รายการนะคะสำหรับ EP 125นะคะพี่ๆนะบอกเลยว่าช้าอดหมดเลยนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะช่องทางการติดต่อนะคะสแกน QR code กันเข้ามานะคะหรือโทรมาที่เบอร์โทรศัพท์ 0816916282 นะคะนี่นะคะสามารถแคปหน้าจอนะคะพี่ๆหรือเมมเบอร์โทรศัพท์กันไว้ได้เลยนะคะพี่ๆท่านใดนะคะที่มีกระดาษก็สามารถจดหมายเลข EP จดหมายเลขรายการกันเข้าไว้นะคะเวลาโทรมานะคะจะได้ จำไม่ผิดนะคะพี่ๆนะประมาณนี้เลยนะคะช่องทางการติดต่อนะคะ เดี๋ยวเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะพี่ๆเดี๋ยวเราไปรับชมรายการแรกกันเลยนะคะวันนี้ก็จะไปไวหน่อยนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะประมาณนี้เลยนะบอกเลยว่าสวยๆทุกรายการเลยนะคะพี่ๆไปกันที่สมเด็จกันก่อนเลยนะคะสมเด็จรายการนี้เลี่ยมกรอบพลาสติกนะคะพี่ๆนะสวยๆเลยนะคะพี่ๆนะบอกเลยว่าสวยๆแจ่มๆทุกรายการเลยนะคะนี่นะคะด้านหน้าด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะสำหรับรายการที่1นะคะพี่ๆนะอย่าลืมจำ EP จำรายการเข้ามานะคะ EP นี้เป็น EP 125นะคะไปต่อกันที่รายการที่2นะคะพี่ๆรายการที่2นะคะก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ นี่นะน้องจะไม่ได้บอกเป็นชื่อพระนะคะพี่ๆเพราะบางรายการน้องไม่ค่อยรู้จักนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะน้องจะบอกเป็นหมายเลข EP หมายเลขรายการนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่2นะคะพี่ๆนะ ไปต่อกันที่รายการที่3นะคะพี่ๆก็จะเป็นพระนางพญาองค์นี้เลยนะคะพี่ๆนะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องระพีกันไว้นะคะเดี๋ยวจะมาจัดโปรโมชั่นแบบนี้ให้พี่ๆอีกเรื่อยๆเลยนะคะพี่ๆนะสำหรับรายการนี้นะคะพี่ๆเป็นรายการที่3นะคะพระนางพญานะคะพี่ๆนี่นะคะสวยๆเลยนะคะพี่ๆนะ ไปต่อกันที่รายการที่4นะคะพี่ๆก็จะเป็นรูปหล่อนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะเก่าๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับรายการที่4นะคะ เป็นรูปหล่อเก่าไม่ทราบที่นะคะพี่ๆนะเก่ามากเลยนะคะพี่ๆพระบ้านๆเลยนะคะ นี่นะคะพื้นฐานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะสำหรับรายการที่4นะคะพี่ๆรายการไหนไปไวนะคะต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆนะแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ ไปกันที่รายการที่5นะคะพี่ๆอันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะพี่ๆเลี่ยมกรอบพลาสติกมาแบบนี้นะคะ นี่สวยๆเลยนะคะพี่ๆนะเลี่ยมกรอบพลาสติกมาแบบนี้นะคะ นี่นะคะด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะสำหรับรายการเหรียญหลวงปู่ทิมรายการที่5นะคะพี่ๆนะ บอกเลยว่าสวยๆแจ่มๆทุกองค์ทุกรายการเลยนะคะพี่ๆไปต่อกันที่รายการที่6นะคะรายการที่6นะคะก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะเขาน่าจะเรียกว่าพระลีลาเม็ดขนุนนะคะพี่ๆนะ สวยมากเลยนะคะรายการนี้รายการที่6นะคะพระลีลาเม็ดขนุนนะคะพี่ๆนี่นะคะจัดส่งให้ฟรีจัดส่งให้ด่วนนะคะมีบริการเก็บปลายทางนะคะพี่ๆหรือพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนนะคะก็สามารถโอนกันเข้ามาได้เลยนะคะมีบริการเก็บปลายทางนะคะพี่ๆนะมีบริการเก็บปลายทางสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ไม่สะดวกโอนนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่7เลยนะคะพี่ๆนะรายการที่7นะคะพี่ๆก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ นี่นะคะพี่ๆนะรอบๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ400 บาททุกรายการเลยนะคะจัดโปรโมชั่นดีๆให้สำหรับพี่ๆทุกท่านนะคะ3รายการ 1,000 บาทนะคะพี่ๆนะเลือกให้ครบ3รายการได้เลยนะคะพี่ๆนะ ไปต่อกันที่รายการที่8นะคะรายการที่8นะคะก็จะเป็นพระสมเด็จรายการนี้เลยนะคะพี่ๆนี่นะคะด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะสวยๆทุกองค์ทุกรายการเลยนะคะสำหรับรายการที่8นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่9นะคะพี่ๆรายการที่9นะคะก็จะเป็นพระซุ้มกอรายการนี้เลยนะคะ นี่นะคะน่าจะ เก่าๆเลยนะคะพี่ๆนะอันนี้เก่ามากเลยนะพระซุ้มกอ นี่นะคะพี่ๆนะ เป็นรายการที่9นะคะพี่ๆนะสำหรับพระซุ้มกอรายการนี้เลยนะคะบอกเลยว่าเก่ามากเลยนะคะพี่ๆนะไปต่อกันที่รายการที่10นะคะพี่ๆนี่อันนี้เป็นรายการที่10นะคะพี่ๆนะไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะเขา มาแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะสำหรับรายการที่10นะคะพี่ๆนะถ้าใครชื่นชอบรายการไหนก็รีบทักรีบโทรกันเข้ามานะคะ แจ้ง EP แจ้งรายการกันได้เลยนะ ไปต่อกันที่รายการที่11นะคะพี่ๆรายการที่11เป็นรายการนี้เลยนะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังแบบนี้เลยนะคะสำหรับรายการที่11นะคะพี่ๆนะ นี่นะคะประมาณนี้เลยนะ ไปต่อกันที่รายการที่12นะคะพี่ๆก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้เลยนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะบอกเลยว่าสวยๆทุกรายการเลยนะคะเลือกให้ครบ3รายการได้เลยนะคะ3รายการ 1,000 นะคะจัดโปรโมชั่นให้สำหรับพี่ๆที่ชื่นชอบเลยนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่13นะคะพี่ๆก็จะเป็นพระสมเด็จองค์นี้นะคะ นี่นะคะพี่ๆนะพระสมเด็จนะคะสวยๆทุกองค์เลยนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนะสำหรับรายการที่13นะคะ EP นี้เป็น EP 125นะคะพี่ๆเป็น EP 125นะคะอย่าลืมจำ EP จำรายการกันเข้ามานะคะ ไปต่อกันที่รายการที่14นะคะพี่ๆอันนี้เขาน่าจะเรียกว่าเป็นพระขุนแผนนะคะ นี่นะคะเก่าๆสวยๆนะคะพี่ๆนะ ด้านหลังมีฝังตะกรุดด้วยนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะ รายการที่14นะคะรายการนี้นะพี่ๆนะ ไปต่อกันที่รายการที่15นะคะพี่ๆเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆนะองค์นี้สวยมากเลยนะคะพี่ๆเป็นรายการที่14นะคะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆนะ ดูเก่าดูสวยมากเลยนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะรายการที่15นะคะ เป็นรายการที่15นะคะ ไปกันต่อรายการที่16นะคะพี่ๆอันนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่16เลยนะคะพี่ๆนะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะสำหรับรายการที่16นะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเข้าไว้นะคะพี่ๆนะเวลามีโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะพี่ๆจะได้รับการแจ้งเตือนทุกคลิปเลยนะคะไปต่อกันที่รายการที่17นะคะพี่ๆรายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่17เลยนะคะ จะส่งให้เป็นขนส่งไปรษณีย์ไทยแบบ EMS นะคะพี่ๆนะ แบบ EMS กันเลยนะคะพี่ๆนะส่งด่วนเลยนะคะ นี่นะคะรายการที่17นะ ไปต่อกันที่รายการที่18นะคะพี่ๆก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ รายการที่18นะคะพี่ๆก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะประมาณนี้เลยนะ ไปต่อกันที่รายการที่19นะคะพี่ๆก็จะเป็นพระสมเด็จองค์นี้เลยนะคะ เห็นไหมคะสวยๆทุกองค์เลยนะคะพี่ๆนะพระบ้านๆเลยนะคะ พี่ๆท่านใดอยากชมรูปภาพนะคะก็แอดไลน์กันเข้ามานะคะ หรือพี่ๆท่านไหนนะคะไม่มีไลน์นะคะก็สามารถโทรมาปิดได้เลยที่เบอร์โทรศัพท์ที่น้องแจ้งไว้นะคะ เดี๋ยวน้องจะให้ดูอีกทีท้ายคลิปนะคะพี่ๆนะช่องทางการติดต่อนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่20นะคะพี่ๆรายการที่20นะคะก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะมี2ด้านแบบนี้นะคะพี่ๆไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะพี่ๆนะที่เป็น2ด้านแบบนี้นะคะพี่ๆนะ เก่านะคะพี่ๆนะเก่าแล้วก็สวยด้วยนะคะพี่ๆนะนี่ ประมาณนี้เลยนะคะรายการที่21นะคะพี่ๆนะถูกใจรีบทักรีบโทรกันเข้ามานะคะพี่ๆนะ ไปต่อกันที่รายการที่22นะคะรายการที่22อันนี้เขาน่าจะเรียกว่างบน้ำอ้อยนะคะพี่ๆนะ น่าจะใช่นะคะถ้าน้องบอกชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆนะ ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับรายการที่22นะคะพี่ๆนะ400 บาทจะส่งให้ฟรีจะส่งให้ด่วนนะคะ จัดโปรโมชั่น3รายการ 1,000 นะคะพี่ๆนะอย่าลืมเลือกให้ครบ3รายการนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่23นะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่23นะคะ นี่นะคะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับรายการที่23นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 25 นะคะพี่ๆรายการที่ 25 นะคะ ก็จะเป็นพระสมเด็จองค์นี้เลยนะคะ สวยๆทุกรายการเลยนะคะพี่ๆนะ บอกเลยว่าสวยๆทุกรายการเลยนะคะสำหรับ EP 125 นะคะ นี่รายการนี้เป็นรายการที่ 24 เลยนะ ไปต่อกันที่รายการที่ 25 นะคะพี่ๆรายการที่ 25 นะคะ ก็จะเป็นพระนางพญาองค์นี้เลยนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นพระนางพญาองค์นี้เลยนะคะพี่ๆสวยๆเลยนะคะ รายการที่ 25 นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 26 นะคะ รายการที่ 26 นะคะ พี่ๆก็จะเป็นเหรียญรายการนี้เลยนะคะเลี่ยมกรอบพลาสติกมาเปิดหน้าเปิดหลังแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะ เป็นรายการที่ 26 นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 27 นะคะพี่ๆรายการที่ 27 นะคะ ก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ 400 บาททุกรายการเลยนะคะ จะส่งให้ฟรีจะส่งให้ด่วนนะคะ จัดโปรโมชั่นให้ 3 รายการ 1,000 นะคะพี่ๆอย่าลืมเลือกให้ครบ 3 รายการนะคะ บอกเลยว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ ส่งฟรีส่งด่วนให้อีกนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 28 นะคะพี่ๆรายการที่ 28 ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ นี่นะคะพี่ๆประมาณนี้เลยนะคะสำหรับรายการที่ 28 นะคะ สวยๆเลยนะคะพี่ๆนะ ไปต่อกันที่รายการที่ 29 นะคะพี่ๆก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่ 29 นะคะพี่ๆก็จะเป็นพระสมเด็จองค์นี้เลยนะคะพี่ๆนะ รายการไหนไว้ไปต้องขออภัยนะคะพี่ๆนะแอดไลน์กันเข้ามาขอรูปภาพชมกันได้เลยนะ ประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่ 29 นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 30 นะคะพี่ๆรายการที่ 30 ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้เลยนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับรายการที่ 30 นะคะพี่ๆนะ แจ่มๆทุกรายการเลยนะคะพี่ๆนะ ทักเข้ามาปิดโทรเข้ามาปิดกันได้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 31 นะคะพี่ๆนะ รายการที่ 31 นะคะพี่ๆก็จะเป็นพระนางพญารายการนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นพระนางพญารายการนี้เลยนะคะพี่ๆนะเก่ามากเลยนะคะ รายการนี้ ดูเก่ามากเลยนะคะสำหรับรายการที่ 31 นะคะ แล้วก็รายการสุดท้ายนะคะพี่ๆเป็นรายการที่ 32 นะคะ ก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ นี่นะคะ รายการที่ 32 นะคะพี่ๆประมาณนี้เลยนะคะสำหรับ EP 125 นะคะพี่ๆนะ ประมาณนี้เลยนะคะ 32 รายการนะคะ ช่องทางการติดต่อก็นี่เลยนะคะ สแกน QR code กันเข้ามานะคะพี่ๆหรือโทรมาที่เบอร์โทรศัพท์ 0816916282 ก็ได้นะคะพี่ๆนะ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องน้องนพีกันด้วยนะคะพี่ๆนะ แล้วก็ฝากสำหรับโปรโมชั่นวันนี้นะคะพี่ๆ3รายการ 1,000 นะคะ เลือกให้ครบ 3 รายการได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะคะพี่ๆนะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ